สวัสดีครับ ผมชื่อศิริพลพานิชครับ เรียนอยู่ที่ วิทยาลัย เทคนิคพิจิตรครับ เลขประจำตัวคือ 22 ครับ วันนี้ผมจะมา อธิบายเรื่องภูตนะครับ ภูตนั้น มักจะทำเป็นการ์ตูนมังงะหรือเกมครับ ถ้าเป็นพวกเกมก็ยกตัวอย่างเป็นเกมโทโฮนะครับ มักมีตัวละครของภูตครับ ครับ มาเข้าเรื่องเลยครับ ภูตนั้น มีอยู่ทุกหนทุกแห่งทุกการความตำนานความเชื่อนะครับ ไม่ว่าเป็นของไทย ญี่ปุ่น จีน หรือยุโรปนะครับ และอื่นๆอีกมากมายครับ ครับ ไม่ว่าเป็นธรรมชาติหรือสิ่งของหรือ อะไรก็แล้วแต่นะครับ ครับ ตามที่ผมแบ่งประเภทนะครับ ภูตมีอยู่ 3 ประเภทด้วยกันใหญ่ๆนะครับ ประเภทแรกคือประเภทสัตว์นะครับ ภูตประเภทสัตว์นี้ครับ มักจะพบเห็นตาม ตำนานตะวัน ออกมากกว่าตำนานตะวันออกครับ ตกนะครับ ซึ่ง ภูตสัตว์นะครับ มักจะเกิดจากสัตว์ที่มีอายุยืนยาว อย่างเช่นตำนาน ตะวันออก ก็เป็นพวกจิ้งจอกครับ ที่ต้องอายุยืนยาวประมาณ100 ปี หรือตะบะแก่งกาครับ แมว ตำนานแมวไม่ตกใน โกะมาตะนะครับ ซึ่งบ้านเราก็เป็นพวกเสือหมิงครับ ครับ ภูตรูปแบบที่2นะครับ เป็นพวก รูปแบบธรรมชาตินะครับ มักจะพบเห็นตามตำนานตะวันตก มากกว่าตำนานตะวันออกนะครับ เป็นพวกภูต หรือจะเรียกว่าอีกอย่างว่าแฟรี่ก็ได้ครับ ครับ พวกภูตนี้จะเกิดจาก ธรรมชาติ อย่างเช่น ต้นไม้อะไรบางอย่างครับ หรือถ้าเป็นบ้านเราก็เป็นพวก นางไม้หรือ นางเคนอะไรพวกนี้ครับ ตำนานที่3ครับ ภูตตัวอย่างที่3ครับ คือ ภูตสิ่งของครับ มักจะ พบ จากกับสิ่งของที่มีอายุเก่าแก่หรือ ผูกพันมากๆนะครับ ภูตนี้นี้จะเกิดขึ้นมาครับ ครับ ตำนานภูตนั้น ไม่ว่าเป็นตำนานไหนมักจะเชื่อมโยงเหมือนกันครับ อาจจะต่างกันมากตามความเชื่อนะครับ ครับ ตามตำนานของพุทธนะครับ ภูตกับสัมภเวสีนั้นนะครับ มักจะแตกต่างกันสิ้นเชิงครับ แต่หลายคนอาจจะเข้าใจผิด กันนะครับ ซึ่งภูต ตามตำนานของพุทธศาสนานะครับ คือสัตว์ที่เกิดแล้วมีตัวตนแล้วนะครับ กับ สัมภเวสีนะครับ คือสัตว์ที่แสวงหาที่เกิดครับ คือยังไม่เกิดนะครับ ครับ ถ้าถามว่าผมชอบตำนานไหนมากที่สุด ผมก็ตอบเลยครับว่าผมชอบตำนานตะวันตกมากกว่าครับ ซึ่งผมชอบอ่านตามนิยายตะวัน ตกครับ เช่น ตามตำนาน อะไรพวกนี้ครับ สรุปก็คือผมจะสรุปนะครับ ไม่ว่าจะสิ่งใดก็ตามล้วนมี ดวงจิตเป็นของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของ ธรรมชาติหรือสัตว์ครับ จงเคารพรักด้วยใจครับ ก็คือ เราก็เคารพสิ่งของครับ จงรู้คุณค่าของทุกสรรพสิ่งครับ ครับ ถ้าผมพูดไม่ชัดประการอะไร ผมขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ